ยิงยิงยิงเอ้ยนี่ครับ <laughs> โอ้โหเริ่มคึกคักแล้วครับนี่ครับ โอ้โหอ้าว <laughs> นี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเริ่มเข้ามาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> ชุดชุดชุดโอ้นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห <laughs> นี่ครับ <laughs> เริ่มขึ้นแล้วครับ <laughs> เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องสงกรานต์สยามสแควร์สงกรานต์ผ้าขาวม้าสงกรานต์ปลอดภัยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับนี่ครับมาเป็นครอบครัวครับ โอ้โห นี่แค่ตอนเช้านะครับทุกคนนี่แค่ตอนเช้าก็อุ๊ย <laughs> นี่แค่ตอนเช้าก็คึกคักนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สยามสแควร์มองร่วมโตของวัยรุ่นไทยรวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับแต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับแต่ถ้าช่วงสายกว่านี้รับรองว่าเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนครับ <laughs> นี่ครับ ด้านตรงหน้าเต็มๆครับคนเริ่มเข้ามาครับ แต่คลิปนี้ภาพอาจจะไม่สวยนะครับทุกคนเพราะว่า ใส่เคสกันน้ำเนาะเมื่อวานนี้ก็ไปถ่ายทำอยู่ท้องสนามหลวงเนาะ ก็ ไม้กันสั่นก็พังครับน้ำเข้าครับ วันนี้ก็เลยต้องใส่เคสกันน้ำครับเพื่อความปลอดภัยครับนี่ครับ เริ่มเข้ามากันแล้วครับ มรกตด้านนี้นี่ <laughs> ด้านตรงหน้าก็เต็มเต็มด้านตรงหน้าครับ มาเที่ยวสงกรานต์ตรงนี้มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าก็เต็มไปด้วยคุณพี่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับการเข้ามาก็ตรวจกระเป๋าตรวจตาอาวุธอย่างดีนะครับ ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญให้พาลูกพาหลานมานะครับ รับรองว่ามาเที่ยวตรงนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็ม่วนจอยครับ สงกรานต์ผ้าขาวม้า สวัสดี นี่ครับสงกรานต์ผ้าขาวม้าสาสนุกสุด Amazing นะครับนี่ครับสงกรานต์ผ้าขาวม้าสยามนะครับนี่โอ้ <laughs> บทกัน บิ๊กกัน <laughs> นี่ครับ เข้ามากันแล้วครับ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้จะพาไปแถวสีลมแล้วก็จะไปแถวข้าวสารนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ครับ นี่เข้ามากันแล้วครับยิงกันแล้วครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นนะครับ นี่ครับ น้ำฟรีครับมีน้ำฟรีครับ นี่ครับด้านนี้กับฝรั่งครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วครับ <laughs> ชุดชุดชุด <laughs> นี่โอ้โหม่วนจริงๆม่วนจริงๆนี่ครับนี่แค่เริ่มต้นนะครับทุกคน <laughs> นี่แค่เริ่มต้นนะครับโอ้โหนี่ครับตอนนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับนี่ครับ โอ้โหนะครับ นี่ครับ โอ้โหคึกคักแต่เช้าแล้วครับทุกคนนะครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับนี่สาวฝรั่งมาแล้วครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห <laughs> โดนฉีดน้ำ <laughs> นี่ครับพี่น้อง สงกรานต์เมืองไทยสงกรานต์น้ำครับ <laughs> นี่ด้านนี้ก่อนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโอ้ยเข้าปาก เว้าหลายเข้าปากครับ <laughs> ถ่ายคลิปไปด้วยบรรยายไปด้วยเนาะนี่ครับอันนี้ก็นักท่องเที่ยวนะครับ สังเกตว่าวันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะมากนะครับ ช่วงเช้านี่ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับตอนนี้ก็เต็มเต็มครับ สุดยอดจริงๆสงกรานต์เมืองไทยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับด้านตรงหน้านี้เต็มเต็มครับ นี่ครับโอ้โห นี่ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง
อีกหนึ่งนะคะเติมความสดชื่นกันแบบนี้ได้นะคะชวนทุกคนเลยค่ะสำหรับใครอยากจะร่วมสนุกแบบนี้นะคะ
ของชาลิปตันแจกฟรีนะครับ
ประมาณ ประมาณสักสิบนาทีแต่ว่าเดี๋ยวรอรอเล่นเกมทางด้านนี้ก่อนได้
โอเคเราเดินต่ออีกรอบเนาะแล้วก็จะได้ลงคลิปครับ ก็ขอเชิญนะครับให้พาลูกพาหลานมาสงกรานต์สยาม <laughs> รับรองปลอดภัยครับเพราะว่าการเข้าก็ตรวจตาอาวุธมีพี่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเต็มครับวันนี้ ปีนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยจัดเต็มนะครับปีนี้ ทั้งที่สยามทั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์สีลมข้าวสารปีนี้จัดเต็ม รับรองปลอดภัยครับม่วนจอยอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ <laughs> สาวหมวยสาวหมวยนี่นะครับ ที่เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับตอนนี้รอบเช้านี่เยอะจริงๆครับ ดูแล้วเยอะกว่าคนไทยครับรอบเช้านี่ครับนี่ครับนี่ครับด้านนี้ก็ใช่ครับเป็นสาวจีนนี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับนี่ <laughs> โอ้โห นี่สาวมวยเอายิงยิง <laughs> นี่ครับ วันนี้เยอะจริงๆช่วงเช้านี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ คิดว่าน่าจะเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงเช้าเนี่ยครับนี่ครับ โอ้โหมาเยอะจริงๆ <laughs> บ๊ายบายสวัสดี <laughs> ลูกชายบ่ นี่ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ก็เป็น พี่น้องมาจากลาวครับ ก็มาอยู่เมืองไทยเนาะ ตอนนี้คนลาวก็มาอยู่เมืองไทยเยอะครับทั้งมาทำงานแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เมืองไทยก็เป็นเมืองที่มาแล้ว ก็ต้องหลงรักเนาะมาแล้วรักเลยนะครับมาแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับไม่อยากกลับลาวนะครับ สาวแตงอ่อนบ่าวชาตีบ่าวศูนย์บ่าวโบบ่าวออมบ่าวตอมครับบ่าวกีแหล่งครับ หลงรักเมืองไทยนะครับนี่พี่น้องนี่ครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้โหคึกคักสุดๆวันนี้นี่ครับด้านพุ้นก็เป็นพี่ตำรวจครับเพิ่นกลับมาอย่างตัวตาเนาะนี่ครับ รับรองปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ สงกรานต์ตรงนี้ไร้ แอลกอฮอล์นะครับ ก็มีแต่น้ำเปล่าๆนะครับแล้วก็น้ำชาแจกฟรีจากชาลิปตันครับนี่ครับพี่น้อง ถ้าตรงไปก็จะไปทาง เอ็ม บี เค นะครับไปทางเอ่อสกายวอล์กวันสยามนะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับช่วงเช้านะครับช่วงสักไม่เกินก่อนเที่ยงนี้รับรองว่าเต็มคาราเบลของแท้ของแท้ นี่ครับ นักท่องเที่ยวเป็นบ้าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ มาที่เมืองไทยในช่วง สงกรานต์เนาะสงกรานต์ festival ครับนี่ครับ โอ้โหก็คึกคักเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา <laughs> สิบโมงกว่าๆนะครับ โอเคเนาะทุกคน ขอเดินอีกหนึ่งรอบครับ แต่ความยาวของ ที่เล่นสงกรานต์ก็น่าจะประมาณสามร้อยเมตรครับก็ถือว่า เพียงพอเนาะ รองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเพียงพอแล้วก็จะม่วนจอยอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับ รวมทั้งมีความปลอดภัยครับ ปลอดภัยอย่างแน่นอนนี่ครับพี่น้องนี่ครับ แต่แปลกจริงๆวันนี้ช่วงเช้าครับนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ <laughs> นี่ เป็นหนูน้อยฝรั่งมากก็คุณพ่อนี่ครับ <laughs> อ๋ออันนี้เป็นมวยทะเลบ่นี่ <laughs> นี่ <laughs> โอ้ยครับ โอเคนะครับทุกคน ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนี่ <laughs> เดี๋ยวขอเดินอีกหนึ่งรอบเนาะแล้วก็จะได้ลงคลิปครับแล้วก็จะได้ไปที่หมายต่อไปไปจุดหมายต่อไปแล้วก็ <laughs> แล้วก็จะกลับมาใหม่กำลังพูดแต่โดนฉีดน้ำเข้าปากเรื่อยเลยครับ <laughs> อ้าปากบ่ได้อ้าปากบ่ได้ <laughs> อ้าปากปุ๊บฉีดปั๊บเลย <laughs> หลังจากถ่ายคลิปนี้ก็จะไปที่หมายต่อไปไปม่องไม้นะครับไปม่องไม้ก็ว่าสิไปแถวสีลมครับพี่น้องไปสีลมแล้วก็สิไปแถวข้าวสารนะครับนี่ครับเอ้ายิงยิงยิงเอ้ยนี่ครับ <laughs> โอ้โหเริ่มคึกคักแล้วครับนี่ครับ โอ้โหอ้าว <laughs> นี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเริ่มเข้ามาแล้วครับโอ้โห โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอฝากให้ฝากแชร์ด้วย <laughs> รอบนี้ใส่เคสกันน้ำเรียบร้อย <laughs> แต่ไม้กันสั่นก็ยังเสียเหมือนเดิมเด้อ ยังไม่ได้ซื้อไม้กันสั่นใหม่ครับยังไม่มีตังค์ <laughs> โอเคนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อ สวัสดีนะครับนี่คือสงกรานต์ผ้าขาวม้าสงกรานต์สยามสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์โอ้โห ม่วนจอยม่วนจอยบ๊ายบาย Welcome to Thailand Welcome to สงกรานต์ Festival in Thailand.